สวัสดีครับ วันนี้ทามจะมา มารีวิวกระติกน้ำโอวาล่าของ ประเทศสหรัฐอเมริกากันนะคะเขาส่งมา ที่ประเทศไทยนะครับแล้วกระติกน้ำนี้นะครับ มันมีที่เปิดล็อกแบบ เจ๋งมากนะครับเป็นอย่างนี้ครับ เจ๋งครับ แล้วจากนั้น ผมจะโชว์สะพายที่ที่สุดให้ดูนะครับ มันเป็น ที่ดู มันเป็นที่ถือแบบนี้ นะครับ สามารถดื่มแบบนี้ได้เลยครับ อร่อยครับ เราจะสามารถสั่งซื้อได้ใน อืม ที่ที่สั่งซื้อกระติกน้ำนะครับ ได้นะครับเราเพียงแค่ กดซื้อปับปับจะซื้อกี่อันก็ได้นะครับ อืมมันมันซื้อได้ครับ แต่ราคาแพงอะครับ อืมถ้าควรเหมาะสมก็ควรควรซื้อหนึ่งอันกับสอง อันนะครับ ดีที่สุดนะครับ แล้วมัน มีหลอดไว้ดื่มด้วยครับ อันนี้ครับ มันเป็น พลาสติกนะครับ ไม่ใช่ แก้วนะครับ ดูนี่ครับในสามซ้อน อืมไม่เป็นรอยบุบบี้เลยครับ มันมัน แข็งแรงด้วยครับ มันสามารถสั่งซื้อได้ครับ เป็นพลาสติกแข็งแรงตกตกตกง่ายก็ไม่ ก็ไม่แตกง่ายนะครับ แล้ว แล้วมันมีชื่อไทม์อยู่ นี่ครับแล้ว มันมีมันเป็นรุ่นไททันนะครับ ไททันในการ์ตูน ไททันไททัน มันเป็นรุ่นไททัน ไททัน เนี่ยครับ ไททันอ่ะ เสร็จแล้วก็มา มันมีตุ่มๆตรงนี้ แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ คือแปลว่าให้ที่ล็อกมันลงได้ แล้วมันก็จะสามารถล็อกได้ ทุกคนจะสังเกตที่นิ้วผมว่าเดี๋ยวผมทำไมเป็นสีฟ้า เพราะผมไปทำคอมพิวเตอร์ ผมไปทำคอมพิวเตอร์มาเนี่ยครับ เดี๋ยวให้โชว์คอมพิวเตอร์ จะดา ครับ ไม่เห็นสมควรเลยผมโยนทิ้งละ เอ้ยกินขนมดีกว่า ขนมเนี่ยครับ ช่วยให้เรา แข็งแรงครับ ผมได้มาจากโรงเรียนนวายครับ อืม อร่อย อ่ะ อย่าเพิ่งค้างไว้เรื่องนั้นนะ มา มาต่อกันเลย ทุกคน นะครับมันมันเป็นแบบเล็กเอ้ยไม่ใช่มันเป็นแบบนี้ มันเกาง่ายด้วยสนุกด้วยครับ เกาสนุกนะครับ มันมี มันมีลิตรความ ความ สูงของน้ำครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้จะไปถึงข้างล่างครับมีเจ็ดร้อยสิบ ลิตรแล้วก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามลิตรสองร้อยสามสิบเจ็ดลิตรแล้วก็ ศูนย์ลิตร ผมไปหล่อแล้ว เสียครับ แล้วแค่นี้ครับก็จบแล้วครับ ฝากกดติดตามให้ช่องผมให้ ถึง หนึ่งล้านคนด้วยนะคะผมจะได้มีปุ่มกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามให้ถึงหนึ่งล้านคนนะคะ แล้วฝากกดติดตามให้ถึงหนึ่งล้านไลค์นะคะบ๊ายบาย